Loco. I'm getting loco, loco, go. I'm getting loco, loco, go. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AGY official นะคะ แล้วก็กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับ Behind the scene Behind the ใจนะคะ รอบนี้มากับเพลง Loco
Loco.
ใครโคเป็นใครบ้างก็คือ อ่ะเยจีนะคะ ผมสวย
อืม
แล้วยูจิน
ยูจินค่ะเป็นใครไม่ได้แล้ว
แล้วก็จะเป็นยูนานะคะ น้องพลอยก็จะเป็นลีอานะคะแล้วนี่แชร์ระยองค่ะ เป็นแม่ชีค่ะ ก็จะเป็น unit เดิมๆนะคะ หน้าตาเดิมๆนะคะ แต่ว่าที่มาใหม่ก็คือน้องอาร์ตี้ค่ะ ก็คือเออมาร่วม unit นี้ใหม่นะคะ ก็วันนี้เรามาถ่ายกันที่สวนใหม่อีกแล้วนะคะ คิดว่าเราน่าจะถ่ายคลิปที่สวนใหม่เยอะมากเลยนะคะอย่างนี้ก็ฝากติดตามผลงานเราด้วยนะ ไปเริ่มถ่ายเลยไหมอันนี้เป็น full shot นะ
แล้วเรา
หน้าจีอ่ะ
เฮ้ยอยากจะถ่ายนี่ไม่ถ่าย
อย่าถ่าย
พร้อมยังห้าสี่สามสอง action take หนึ่งค่ะ
Loco.
เกียนตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้สวยจังพี่เอ้ยคนข้างขวาเข้าช้าไปนิดนึง
พี่เหรอ
ว่าจะได้เร็วกว่าคนอื่น
พลอยออกมาอีก จะไปเติมหน้ากันไหมได้เอาเครื่องสำอางให้เดี๋ยวเกิดเติมแป้ง
เอาตอนถ่ายใกล้ก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายใกล้แล้วไง โอเค center ตรงสักทีเต้นมาตั้งนานเจ๊ออกนิดนึงก็ได้ โอเค
กินยำเดินเล่นเพราะอะไรอ่ะ
อะไร
กูร้อน
โอ้โดนแค่นี้บ่นร้อนนุ่นเขาเอาเข่าลงไปเลยแล้วล่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เฮ้ยเมื่อกี้ตอนขามากำลังขับมา เจอรถไอ้นั่นอะ ambulance ห้าคันมาพร้อมกัน ไม่รู้มาตรงนี้ไหมนะ
รับไปคนละคัน
เยจีเลือกเอ็มร้อยห้าสิบค่ะ
โดนฟ้องแน่มึง เจ วาย พี
เข้าได้นะคะ
ยังค่ะพ่อยังถ่ายอยู่
Wait a minute.
No การโทรศัพท์
นี่เช้าเลย นี่เช้าเลยอีกชั่วโมงหัวค่ำ
ฮัลโหลทำอะไรอ่ะ ลักเขา
ด้วยความที่เราเป็นไอดอลนะคะ เราก็เลยมีซิงเกิลหนึ่งมาฝากให้ทุกคนกัน
ซิงเกิลอะไรครับซิงเกิลอะไรครับซิงเกิลอะไรครับ
ได้มา มาดูห้าสี่สามสองต้มยำ
ไม่อยากคิดเลยว่าจะ
อร่อยจริงแท้ก็ต้มจืด
มัสมั่นควายหมา
ภาษาลิงอร่อยจริงๆสุดยอดอาหาร
มีอีกเพลงหนึ่ง
เป็นมินิอัลบั้ม
อันนี้มีอัลบั้มอันนี้เพลงรองห้าสี่สามสองนมตามะลิแม่มึงใหญ่โต
ต้มพะโล้
ให้แม่มึงแดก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 ติงนางนางตังลิงลิงอาชกะลิงตะปิงพี่ข้าซุปเปอร์แมนขาดขาดสัตว์ประหลาดดีใจ
โคตรลูกทุ่งเลยว่ะ
อย่าลืมติดตามผลงานก็ซื้ออัลบั้มพวกเราด้วยนะคะ
กี่บาทกี่บาทคะกี่บาท
ฟรีค่ะ
ฟรีจะมีคนเอาไหม
สามสิบบาทรักษาทุกโรคไม่ใช่ ใช้คนละครึ่งได้นะคะอัลบั้มเรา
เพราะว่าไม่มีใครซื้อแล้ว
ก็ค่ะเราก็แบบว่าถ่ายกันเสร็จแล้วเนาะก็คือเราเริ่มถ่ายกันประมาณเก้าโมง
ไม่มึงมึงถ่ายสิบโมงออม
เออประมาณเก้าไม่ก็สิบโมงตอนนี้บ่ายสองยี่สิบก็ถือว่า นาน <laughs> ถือว่านานมากแต่คือเราก็แบบว่าอยากให้ผลงานมันออกมาดีอ่ะเนาะเราก็เลยแบบเก็บทุกเม็ดจริงๆนะ
จบแล้วนะคะกับการถ่าย
แล้วคุยเป็นเพลงที่เหนื่อยมาก
ๆใช่ดูนะคะ
อร่อยเลยอร่อยเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านมิสเตอร์สเต็กนะคะเราจะมาเอ่อชิมน้ำกันนะคะ รู้สึกหลังจากที่ถ่ายเสร็จ
เหนื่อยมาก
มาก
แต่ดีที่คนมาไม่เยอะก็รอชม
ใช่ก็อย่าลืมติดตามผลงานด้วยนะคะ
ก็
เหนื่อยมากจริงๆใช้โทรศัพท์คัตเตอร์ถ่ายด้วยเพราะเรามีตากล้อง import มาจาก บี ยู
อยากอยากให้คลิปนี้วิวถึง ห้าพัน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ขอให้คลิปนี้วิวไปถึง เจ วาย พี
อยากให้อิจีตัวจริงเห็น
ใช่
แต่นี่ก็
อิจีตัวจริง
ใช่
นี่คือข้าวเช้าค่ะข้าวเช้าจริงๆข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงรวมกันตอนนี้ก็คือกินข้าวนี้ตอนคือบ่ายสองยี่สิบแล้วก็ขอบคุณข้าวอร่อยอร่อยจากแม่แบงค์นะคะขอบคุณค่ะใครแบบว่าอยากกินข้าวกล่องที่แบบ อร่อยอร่อยแล้วก็ถูกแล้วคุ้มแล้วให้เยอะมากสามารถติดต่อไปได้นะคะ กับแม่แบงค์นะก็
เบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรให้ไว้ตรงนี้นะคะ tie-in แบบเขาสปอนเซอร์ข้าวเราไงเออเบอร์โทรตรงนี้เลยนะคะ ชื่อแม่ติ๊กนะคะ ใครส่งข้าวสั่งข้าวสั่งได้เลย รับรับทำข้าวกล่องเอยขนมเอยนะคะ ภายในอำเภอสงขลาเอออำเภอเมืองสงขลาแล้วก็คือสั่งได้นะ
มีอะไรจะฝากไหมคะ
ขอตัวเองก็ได้
ไอ จี คัตเตอร์เมโต้ค่ะ
นี่พัดจ้า
จีจี้อีอีสี่
ซาซี่ค่ะ อาร์ตี้
สองห้าศูนย์สี่แปด
ค่ะไป follow กันได้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานด้วยนะคะ เหนื่อยมาก
ค่ะก็ขอปิดแบบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปหน้าอยากจะ spoil ว่า
อะไรวะ
เพลงอะไรนะ เออ ใครแบบลองเดามาดูว่าเพลงอะไร เพลงอะไรนะคะ ก็ลองลองลองทายกันมาได้นะ เร็วๆนี้แน่นอน แต่ว่าที่แน่ๆอะไปปั่นวิวโลโก้ก่อน ขอแบบว่าแต่อยากยอดวิวแบบเยอะๆเยอะๆ ขอแบบ สู้ลาลิซ่าได้ก็ยังดี เออ
ฝากเพนเทอร์เท้าด้วยนะ
ฝากเพนเทอร์ทาวด้วยนะคะ เพนเทอร์ทาวเป็นโปรเจกต์ที่เราแบบก็ตั้งใจมากเลยนะคะ ก็
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์โอ้ยต้องกดไลค์ด้วยกันใครหนึ่งสองสามอย่าลืมกด ไม่พูดหรอสวัสดีครับเอ้ยหนึ่งสองสามอย่าลืมกด
ไลค์
อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย
ยอมยอมเพิ่มอีกไหม
นมตามะลิ แม่มึงใหญ่ โต
ต้มพะโล้
ให้แม่มึงแดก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 ติงนางนางตังลิงลิงอาชกะลิงตะปิงพี่ข้าซุปเปอร์แมนขาดขาดสัตว์ประหลาดดีใจ